หน้าเวทีเสียงเบส
กระแทกลุงยังไม่พักกราฟแดงก็สู้ต่อผมแลกเหมือนเทรด
จังหวะไม่มีพลาดกำไรคือแรงใจไม่ว่าตลาดจะกด หัวใจไม่ขายขาดทุนไม่ถอยประสบการณ์บอกให้ยืน
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูสถานการณ์ของคริปโตในเช้านี้ดูเหมือนว่าย่อลงมาครับ คริปโตอยู่ที่ สองล้านเจ็ด
ลุงเทรดคริปโต
ของ ยู เอส ดี ก็อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน คือว่าลงมาชัดเจนแล้วก็รุนแรงเป็นขาลงเช่นเดียว ยืนยันว่าเป็นขาลงก็คือ ETH นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน บาทครับ ส่วน Luna นั้นก็ลงไปนะครับ ทุกเหรียญลงไปนะครับ โดยก็มีบางเหรียญที่เขียวขึ้นมาบ้างนะครับ อย่าง แอล เอ็ม นะครับ ทีนี้เราจะไปดูเมื่อคืนนะครับ ไอ้อ้างอิงจากเมื่อคืนนี้นะครับ ดาวโจนส์ก็ติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเมื่อดาวโจนส์ติดลบ สัญญาณก็ต้อง sideway down นะครับ เมื่อดาวโจนส์ร่วงลงมา ดาวโจนส์ร่วงลงมาก็จะเห็นว่าราคานั้นย่อลงไปต่อนะครับ แต่เขาจะมีโอกาสเด้งขึ้นมา ถ้าเกิดเขาสามารถมาที่ตรงกลางมาเด้งที่ตรงกลางของตัว Bollinger Band นะครับเขาจะมาเด้งที่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราดูเห็นก็จะเห็นก็คาดการณ์ว่าอีก สองวัน สามวันข้างหน้านะครับ ราคาจะเด้งกลับไป ก็จะมาย่อแถวเส้น ห้าสิบ แล้วก็อาจจะเด้งขึ้นไปตรงนี้สำหรับคริปโต เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ก็รอไปดูจังหวะว่ามันจะย่อลงมาที่เท่าไหร่ เราก็รอช้อนตรงนั้นนะครับแต่ตัวที่ขึ้นนั้นก็คือตัวราคาทองคำราคาทองคำยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นดีใจด้วยกับท่านที่เก็งกำไรและถือต่อ นี่คือจังหวะของตัวทองคำนะครับ ทีนี้เรากลับไปนะครับ ไปดูว่าเอ๊ะถ้าราคามันเป็นแบบนี้แล้ว ตัวไหนที่เหมาะสมที่ควรที่จะเข้าดีนะครับ เราก็มองดูว่ามีหลายตัวที่บวกขึ้นมานะครับ ไปดูจังหวะตัวที่เราเข้าเก็งกำไรกันเอาไว้หน่อยนะครับ มีหลายๆตัวก็กำลังเด้งขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ มีหลายๆตัวนะครับ แต่ว่านะครับ ตัวที่เราที่จะที่เหมาะสมที่จะเข้าช้อนซื้อนะครับ เราก็เก็งกำไรนะครับ ในที่นี้เราก็จะแนะนำว่าควรที่จะเข้าคับไว้ก่อน เพราะว่าราคาไม่ลงเท่าไหร่นะครับ ราคาตัวนี้ไม่ลงเท่าไหร่นะครับ เดิมทีนั้นก็ราคาสูงตอนนี้ก็ sideway down ลงมา เพราะนั้น KUBCOIN ก็น่าจะเป็นที่น่าสนใจ เพราะว่าราคานั้นมันลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขึ้นหน่อยๆแต่ว่า ถ้าเราอยากจะรู้ตรงนี้มันจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลง ก็ดู time frame สั้นๆเข้าไปนะครับ อันนี้เรามาดูว่าเอ๊ะมันจะเป็นจังหวะที่เราควรที่จะเข้าเก็งกำไรหรือเปล่าสำหรับ KUBCOIN นะครับ ปรากฏว่า สี่สิบห้า นาที sideway down เพราะฉะนั้น ตัวนี้เราดู KUBCOIN วันนี้ก็ถือว่ามันยังคงลงต่อนะครับ เป็นสัญญาณของการลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้น KUBCOIN ถ้าเกิดว่าท่านจะเข้าเก็งกำไรตอนนี้ ก็ต้องเข้าช้อนนะครับ เข้าช้อนจังหวะถัดไปท่านต้องรอเข้าช้อนที่ ต่ำกว่านี้นะครับ ก็คือ ราคาอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ สามสิบเก้า บาทนะครับ ต้องรอลงไปที่ สามสิบเก้า บาทสำหรับ KUBCOIN ก็แนะนำว่า ท่านที่ รอ KUBCOIN อยู่ก็ต้องลองลงไปที่ สามสิบเก้า บาทนะครับ สามสิบเก้า บาทเป็นจังหวะที่ดีที่จะต้องลงไปนะครับ ที่ สามสิบเก้า บาท ครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า แต่ว่า โดยส่วนตัวเราคิดว่ามันน่าจะลงไปที่ สามสิบ สามสิบเก้า บาท สามสิบแปด บาทนะครับ จังหวะของเขานะครับ โดยตอนนี้ราคายังคงต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ ราคาของ KUBCOIN ก็คือต่ำกว่าเส้นสัญญาณเพราะนั้น นักลงทุนก็ควรที่จะ cut loss ออกก่อนนะครับ หรือแม้ว่าตอนนี้ราคาจะเด้งกลับขึ้นมา ก็ cut loss ที่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปรอช้อนที่ สามสิบแปด บาท ยังไงราคาก็ต้องกลับขึ้นไป แต่ว่าถ้ามันเป็นสัญญาณเช่นนี้ หมายความว่ายังไงครับ สัญญาณของการ rebound ก็คือมีแท่งเทียนสีแดง แล้วก็มีสัญญาณ doji แล้วก็เป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ แต่ว่ามันจะต้องสูงกว่าตัวตัวนี้นะครับ จะต้องสูงกว่าเดิม จะต้องสูงกว่าของ วันซืน เพราะฉะนั้นถ้าราคาแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไป ก็มันก็จะเด้งกลับขึ้นไป หมายความว่า ท่านต้อง ต้องช้อนซื้อตอนนี้ราคาจะเด้งกลับขึ้นไป ถือว่าเป็นจังหวะโอกาสที่ราคาจะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ ราคาตัดขึ้นมาบนเส้นสัญญาณนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของสลับ KUBCOIN ฝากท่านนักทุนพิจารณาดูนะครับใจเย็นๆนะครับท่านนักทุนครับค่อยๆพิจารณาดูจาก สัญญาณของ อาร์ เอส ไอ จะซื้อหรือไม่ซื้อต้องดูสัญญาณ อาร์ เอส ไอ นะครับ นี่ก็ฝากท่านไว้นะครับ แล้วตัวอื่นหมายความว่าตัวอื่นจะเป็นแนวโน้มใดนะครับไปดู เอ บี ที แล้วกัน ตัว เอ บี ที จะเป็นอย่างไรนะครับจะเข้าช้อนซื้อได้หรือเปล่า เอ บี ที เหมาะสมที่จะมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าสัญญาณของ ถ้าสัญญาณของตัว ราคาพุ่งเกินเส้นสัญญาณนะครับ อาร์ เอส ไอ ต้องพุ่งเกินเส้นสัญญาณจะถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็จะ sideway ขึ้นไป ก็จะมาชนที่เส้นที่หนึ่ง ก่อนที่จะมาที่เส้นที่สอง ก็น่าสนใจ ตัว เอ บี ที ก็มีสัญญาณของการ rebound นะครับ ดูสัญญาณตัวนี้เล็กๆก่อน สัญญาณ rebound นะครับน่าสนใจนะครับ คือตอนนี้สัญญาณต่างๆล้วนเป็นขาลง แต่ว่า สามตัวไอ้สองตัว KUBCOIN กับตัว เอ บี ที นี้มีสัญญาณที่จะดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้น น่าสนใจเราก็เข้าเก็งกำไร แล้วก็รอจังหวะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า จะ cut loss ท่านต้องตั้ง cut loss ไว้ก่อนนะครับ ต้องตั้ง cut loss เอาไว้ก่อน คือต้องตั้ง stop loss ของตัวนี้ก็ ตัว stop loss ของตัว เอ บี ที ก็น่าจะอยู่ที่เส้น ราคาด้านล่างนะครับ คือ คือถ้าเขาลงมาที่ ราคา ราคา เก้า บาทก็ต้อง stop loss นะครับ เก้า บาทนะครับ แต่ถ้ายังคงขึ้นก็ต้องเก็งกำไรต่อไปอดทนถือต่อไป ก็แนวต้านสำคัญแล้วก็ราคาจะขึ้นไปที่ มีโอกาสที่จะขึ้นไป ราคาใกล้สุดทำกำไรใกล้สุดนะครับ จากฟิโบนัชชีที่เราลากนะครับ ราคาใกล้สุดที่เขาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปก็คือ สิบ บาท แปดสิบสี่ สตางค์นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้า บาทใช่ไหมครับ ราคาถัดไปจะไปที่ สิบ บาท และก็จะไปที่ สิบสอง บาทในที่สุดนะครับ ก็จะเป็นจังหวะนี้ครับ ค่อยๆขึ้นไปนะครับ แต่ target ของเขาสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สิบสาม บาท สำหรับ เอ บี ที ครับ ช่วงนี้เป็นจังหวะขาลงทั้งสิ้นและแต่เป็นเหมือนกับว่าราคาจะดีดกลับขึ้นไป เพราะนั้น ถ้าจะทำกำไรนะครับ เราก็แนะนำว่าทำกำไรกับ เอ บี ที นะครับเก็งกำไรได้ ฝากท่านพิจารณาดูนะครับ โดยนะครับเราจะยึดมั่นนะครับ นั่นคือศีล ศีลเราต้องมีนะครับ ศีลเราต้องมี แล้วก็ทานที่เราต้องทำ และต้องสำนึกด้วยการภาวนา ศีลเราต้องมีทานเราต้องทำภาวนาก็ต้องสำนึกก็ต้องมี ฝากท่านนักลงทุน พิจารณาดูด้วยนะครับด้วยความเคารพแล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นได้ดีด้วยการทำดี ฝากท่านนักลงทุนไว้ด้วยนะครับ ยังไงขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามชมคลิปต่างๆนะครับเราจะไม่ไปไหนจนกว่าที่ทุกท่านจะร่ำรวยนะครับก็รอคอยไปด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนนั้นมีเงินใช้มีเงินสดใช้แล้วก็ มีความสุขในการเทรด ขอให้ทุกคนนั้น คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีแล้วก็อยู่ในสำนึกสามัญสำนึกที่ดีตลอดไป
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ลุงเทรดคริปโต
<gasps> Yes!
ว้าว
Oh.
นี่
Looks like a breakout setup.
ถ้าทะลุสี่หมื่นสามได้ยาวเลย
Oh, alert just popped.
สัญญาณบอกทะลุแนวต้านแล้ว
Boom, look at that candle.
ไปแล้วจริงๆ
Just like us.
ดีใจ